เอาละครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะวันนี้ผมชื่อไทยอยู่เกม VALORANT ในที่ผมเคยถามรุ่นพี่ว่าไอ้เกมนี้ ลง rank แล้วได้อะไร ผมก็ถามว่า skin ปืนอย่างเงี้ยได้ไหมครับ พี่รู้ไหมว่ารุ่นพี่ผมตอบว่าไง ไม่ได้ครับจะกง skin ปืนไม่มีให้ครับ มีอย่างเดียวคือที่ห้อยโง่ๆอันหนึ่งครับเหมือน Rainbow ตอนช่วงแรกๆเลย ให้ที่ห้อยปืนแล้วถามจริงๆไหมกูอยากได้ไหมกูไม่ได้อยากได้ คุณต้องจำคำพูดผมไว้นะ ว่าคุณจะไม่ได้ตังค์ผมสักกะบาทนะครับ ต่อให้ผมมีตังค์เป็นล้าน ผมก็ไม่มีทางเติมเกมของคุณ เพราะคุณต้องมี skin สิ่งที่เรียกว่า skin นะครับ skin ตัวละคร skin character you know ไม่ใช่ skin แบบ skin ปืน เพราะ skin ปืนมันไม่สวย แค่นั้นเลย skin ปืนมันไม่เคยสวยครับ Deadlock เนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมกลับมาเล่น Valo ก็เพราะนางเลยนะผมชอบ ทั้งใบหน้าและทรงผมนะครับที่เป็นผมบลอนด์ผมชอบนางมาก แล้วก็รวมถึงชุดอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นดีไซน์ที่ผมชอบมากนะ แต่ปัญหาคือ นางไม่มี skin ทั้งที่นางแบบดูดีขนาดนี้แต่นางไม่มี skin ตัวละครเลยทำให้ผมผิดหวังมาก พวก Jett อะไรเงี้ยก็ไม่มี Phoenix เงี้ยผมอยากให้มี skin มาก ถ้า Phoenix มี skin เนี่ยโอ้ กูบอกเลยว่าเปย์หนักมากแน่ๆเลยกู เพื่อนผมก็มีแต่คะยั้นคะยอนะครับ บางคนที่ผมแบบไปชวนเล่นก็บอกเฮ้ยซื้อ skin นี้สิ skin นี้สวยนะเพื่อน ผมนี่ในใจเลยคือแบบว่า สวยก็เหี้ยแล้ว สวยมึงกับสวยกูมันต่างกันอะไรอย่างนี้เลยครับ วันนี้
Listening. No charges.
ผมว่ามีโอกาสที่เขาจะบุกเร็ว เพราะฉะนั้นผมจะติดไว้ล่างๆนะ หรือติดไว้บนดีติดไว้บนมันเห็นง่ายดิ ติดไว้ล่างเลย
Sound sensor up.
Shell center up มาไหม
No surprises.
แตกหนึ่ง ไอ้เว้ย
Turret out.
เฮ้ย ไอ้หมา เกือบแล้วหมา
Blow 'em up, Mush.
One enemy remaining.
Good. Enemy spotted here. Ah.
เพื่อนฝากให้เหลือต่อด้วย
Reload.
สวยงาม มาก
Sick next time, yeah?
ตายหนึ่ง
Barrier deployed.
ไปเลย deploy ซัดเขาเป็นแม็ก เฮ้ย ไอ้เวรเลย โอ้ย
Okay.
Spike down A. Last player standing.
แม่งเอ้ยผมเพิ่งรู้ว่าไอ้ลูกกลมๆเหนียวๆของเฟดอะแม่งสามารถลดเลือดเราได้ด้วย เพื่อน สู้เขาเพื่อน
Have one of these.
เฮ้ยโอ้โหโดนหัวไม่ตายไอ้เหี้ย เป็นไปได้ไงวะ โอ้ชิตเพื่อนไม่น่ารีบเข้าเลยเขายังวางไม่เสร็จเลย ซัดเข้าไปแม็ก แฟดมา
Sensor tripped.
เฮ้ยเชี่ย ไม่ให้โดนอะไรวะ โอ้เชี่ยข้างหลัง เอ้าแล้วโควี่อยู่ด้านหลังไม่รู้เรื่องเอ๊ะโดนอะไรวะ
Spike down mid.
ผมอยากจะไปดูบ้างเลยว่าโควี่ มันไม่มี replay ว่ะ
One enemy remaining.
ไอชิบหาย สวย ผมอยากรู้ผมอยากไปดู replay ว่าโควี่อยู่ mid ตั้งแต่แรกไหมแค่นั้นเอง ถ้าอยู่ mid ตั้งแต่แรกแสดงว่า นางมัวตอบแชท มามัวตอบแชทแฟนอยู่หรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าโควี่เขายืนอยู่ตรงนี้มาก่อนแล้วหรือเปล่าเนี่ยตรงเนี้ย ที่แน่ๆคือผมไม่รู้นะ ผมนึกว่าแบบมีคนดูให้ผมอยู่แล้วเพราะว่าผมเห็นใน minimap ว่ามีคนดูให้ผมนะแต่ ผมยังไม่แน่ใจเอาซื้อสองอันเลยกันหลังด้วย ตอนนี้ผมยังไม่ใช้ปืนกลนะมันยังไม่ถึงเวลา
Here.
เออกูรู้
Spike down mid.
Reloaded.
มันไม่มีใคร มาแล้วใครปิดประตูวะ
Spike spotted mid.
ใครปิดประตูวะ ปิดทำไม
Ult is ready.
เอ้าชนะเฉยอะไรวะเนี่ยโคตร งง
Think about that one, right?
เก็บปืนมาก่อนแล้วกัน
Sensor destroyed.
โอ๊ยเชีย Phoenix อัดซบเฮ้ย Phoenix มา
Drop in a smoke.
โอ้
I've got your trail.
สวย สวยมากโคโลวี่ โคโลวี่ทำได้ดีนะครับเขา spike เอาแผ่นละ แฟดมาสวยมากเลย
Spike planted.
Phoenix แฟดมาสวยนะตอนนี้ สวยทีสวยมาก โอ้แต่ยังไม่แม่นพอแฟดสวยนะ Phoenix แต่แค่ยังแม่นไม่พอ
Revealing area.
ขวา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  นั่นไง
One enemy remaining.
You had your fun.
ไอ้ what the fuck is that
My turn.
What the fuck เขาไม่น่าเปิด ulti อ่ะเขาน่าจะยอมปล่อยเรานี้แพ้ไปเลยคือผมคิดว่าเขาไม่น่าเปิด ulti นะฝั่งตรงข้ามไม่น่าเปิด ulti นะฝั่งเราก็เหมือนกันคือโคโลวี่ทั้งสองฝ่ายไม่ควรเปิด ulti เพราะว่าผมดูแล้วว่าแบบว่าเขาก็ไม่น่าเปิด ulti คือเปิดทำไมมันอยู่ต่อหน้าไอ้นี้เลยต่อหน้า Phoenix เลยใช่ไหมเมื่อ กี้
And I am a
มา
listener.
เอาไป ก่อนเลยครับ
Throwing net.
นั่ง
Barrier deployed.
ปิดไปเลย ข้างหลังไม่น่ามาครับ น่าจะเดินหนีปะ น่าจะเดินหนีนะครับ
Enemy spotted. Fire in the hole!
โอ้โหแม่งโดนกูด้วยเอ้า เก็บคืนได้เฉย ช่วงผมได้เลดล็อกมันเก็บคืนไม่ได้นะครับ
Right here. Pew pew.
สวย
Spike down mid.
ล็อกข้างบนไว้เลย
One enemy remaining.
เอ้า what the fuck อ๋อเกโกะปล่อยอันติ
Sound sensor up. Listening.
ไปกันนู่นเฮ้ย what the fuck what the fuck กูยิงไม่โดน กูยิงไม่โดนไอ้เหี้ยนี่น่าอับอายขายหน้า เว้ย มันคุณน่าอับอายขายหน้าเลยยิงไม่โดนมายัง มาแล้ว
Throwing net.
ติดครับติด ยังนะขอให้ตัวนั้นมันเดินไปเช็คก่อน ยังไม่มาโอ้น่าติดกันเยอะอยู่ นะน่าจะย่องกันเยอะอยู่นะ
Target down.
น่าจะย่องกันเยอะอยู่ แล้วมึง ปิดประตูขังเพื่อนแล้ว กูเดินไปอีกฝั่งนึงก็ได้กูยอมใจเฮีย มาไหม ไม่มาเหรอวะ เข้ามิดเหรอ
Spike planted.
Face your fear!
เฮ้ยเฟีย
One enemy remaining.
เฮ้ยไม่ใช่กูไม่ได้เปิดอันติเฮ้ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วเผลอไม่เปิดอันติ
Last player standing.
Them in.
ไม่เอ้ยกูเผลอเปิดอันติโคตรซวยเลย ไม่เป็นไร
Clutch.
อย่างน้อยก็ฆ่าได้แล้วนะ
I have seen death, and I am not impressed.
โอ้ปืนเหี้ยอะไรวะเนี่ย ปืนแม่งโคตรน่าเกลียดเลย อะ
My ult is ready.
ไอ้เหี้ย
Okay, Deadlock.
ใครดีไซน์ปืน อะ
Let's see more of that art.
ไม่เอาไม่ชอบ จะดักทางนี้มัน ขอโทษครับ ถ้าไหนผมเล่นโง่ๆก็ขอโทษครับผมไม่รู้ ระยะระเบิดครับ
Last round in the half.
Throwing net.
มัน
Scanning ahead.
ผมจะล็อกตรงเป้าไว้เลย มา ปิดอย่างนี้กูจะเห็นอะไรไหมเนี่ย
Take flight.
เวรกรรม
Blocking movement.
Blocking movement เลย เชี่ยหมาเลยวะ สวยมาก
Joke's over! You're dead!
ชกโซเวอร์เด้
You had your fun.
พ่อมึง
My turn.
เชี่ยมีแต่ตัวเกิดไว้ได้ เชี่ยมันไปทางนู้น สวยงามมาก
Spike down A.
Spike spotted A. No peeking. Listening.
30 seconds left.
Sensor tripped. Over there.
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ข้างหน้ากูเลย
Alarm. Turret out.
One enemy remaining.
One less.
ยิงเหี้ยอะไรขนาดนี้
10 seconds left.
ไม่มีใช่ไหม เก็บสไปไม่ได้แล้วตอนนี้
Team Ace.
อะไรแม่งจะบ้าข้างลูกระเบิดขนาดลูกปืนขนาดนั้นเนี่ยทีมเราอย่างน้อยเราก็ไม่ได้ไร้ประโยชน์สักทีเดียว สไปแม่งเสือกไปอยู่นู่น
Enemy spotted. Meh.
ถอยมาถอยมาเหลือ3คนละสวย
Problem solved.
Scanning ahead.
สแกนไปเพื่อน
Reloading.
สวยๆมุมนี้บังอยู่ ได้อยู่ได้อยู่
Barrier deployed. Listening.
One enemy remaining.
โอ้ยเพื่อน ฝากที่เหลือด้วย เออกูรู้มึงปิดประตูทำไมล่ะ เป็นเฮียอะไรชอบปิดประตูกัน กูเกลียดมากเลยพวกชอบปิดประตูอะ กู เกลียดมาก
I told you I would not die today.
เลยพวกชอบปิดประตูเนี่ยปิด ทำไมประตูเนี่ยฮะปิดทำไมประตูเปิดให้กูเข้าสิ
Ha det bra.
อะไรของมัน ฟีนิกซ์กูว่าโทรเกมแล้ว ฟีนิกซ์กูว่าโทรเกมแล้ว
Dropping a score.
โอ้โห shit มันเอาปืนใหญ่มาเล่นเลยวะ โหดเกิน เออกูฆ่าได้วู้ฮู้ ตามมาแล้ว ต้องปาเดซี่เก็บ3เลย ช็อตนี้มันเดินมาด้วยกัน มึงปาสิว่าเดซี่อะ เก็บลูกกูไว้ทำไมอะ เล่นเกโกะเขาก็ปากันทั้งนั้นแหละ
30 seconds left.
เพื่อนผมแม่งเชื่อไหมว่าเกมไหนก็ตามพอเหลือคนสุดท้ายแม่งจะมีคน โลกเสมอ
You are all more important than words on a brief.
แล้วผมเมื่อกี้นะ
Look out for each other.
ผมคำนวณเลยเป็นคนดูก็ตามหรือผมเป็นคนเล่นผมคำนวณเลยอ่ะผมมีเดซี่แล้วหนึ่ง ผมคิดเลยผมปาเลย แต่ถ้าในมือผมเนี่ยอ๋อก็คือแบบไม่มีอะไรเลยในมือผมไม่มีอะไรเลยจริงๆก็คือผมจะไม่คิดอย่างนั้นนะ แต่เนี้ยคือในมือเขามีเดซี่แล้วเขาเดินมา3ก็ฟังจากเสียงเท้าคือเสียง3เท้าปาไปเลยมันจะปิ้งปิ้งปิ้งเลยแล้วเราก็ยิงหนึ่งเลยยิงตัวเอารอก่อนเพราะตัวเอารอมันเป็นปืนแรง โอ้โหแม่งเอ้ยกูก็ระแวงทั้งด้านบนทั้งด้านล่างเผื่อมีคน
One enemy remaining.
โอ้คน
10 seconds left.
ผมระวังสกายมากเกินไปว่ะสกายมันอยู่ทางเดิน เฉย แผ่นได้แล้วเอ้า เอาแล้วครับ
Clutch.
ตัวของเกโกะนั้นน่าจะโทรเกมนะครับน่าจะมีการว่ากันเกิดขึ้นใช่ไหม
If they mess with one of us, they mess with all of us.
ก็คือ งอนแหละโอเคงอนโอเคโซ โอเคนะครับเกโกะเขางอนเลยนะครับโอ้โหเกมนี้ผมบอกแล้วว่าเกมนี้คุณภาพนะครับทุกคนนะครับถ้าใครไม่อยากเจอเกมคุณภาพแบบนี้ก็แนะนำว่าให้ย้ายสำมะโนครัวไปที่ Rainbow Six ดีกว่านะครับเกม Rainbow Six นั่นก็คือ เกม Rainbow Six นั่นก็คือเราเป็นกันเองนะครับแล้วก็เล่นด้วยความใจจริงนะครับไม่ว่าจะ quick match หรือ rank นะครับผมก็ขายตรงเลยนะว่าคุณควร
Come on, little homies. Let's get it.
ย้ายสำมะโนครัวได้แล้วนะครับเพราะว่าผมก็ย้ายไปแล้วเหมือนกันย้ายไปนานแล้วด้วยนะครับ ชิต เอาแล้วนะครับคน ไทยนะครับก็พิมพ์เดี๋ยวว่ากันแล้วตอนนี้ก็ชิบหายนะครับ
Sound sensor up.
ลูกซองต่อหน้า
Blow 'em up, Mosh.
เขาก็คงตกใจเหมือนกันเพราะว่าเขายิงช้ากว่าผมนิดนึงนะ อะไรของกิ๊กโกแกวะ ผมว่าน่าจะโทรเกมเหมือนเดิมนะครับ ก็โอเค ก็เราก็มาติดตามชม
Swarm grenade. Swarm grenade out.
คนอื่น เขาเจอทีมแบบนี้นะครับ เขาเจอทีมแบบนี้หวังอย่างเดียวเลยคือต้องให้เพื่อนฆ่าได้ทุกคนนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ยาก แล้วผมก็ตายไปแล้วด้วย คือผมพลาดเองอะ ผมลืมไปว่าคนชอบเล่นเลสแต่แม่งชอบเล่นใช้ลูกซอง สวยมากคิวจอย
Goodbye.
จะบอกนะว่า นั่นไงกูว่าแล้ว โอเค
Placing swarm grenade. Reloading.
Another. Órale.
Placing alarm bot.
โซว่าไม่น่าเลยเพื่อน
30 seconds left.
Placing sentry.
มันวางสไปค์ไม่ได้นะครับ กำแพงตรงนั้นยิงไม่ทะลุ
Found them.
Spike down mid.
Turret.
เฮ้ย
10 seconds left. Last player standing.
Swarm grenade out.
โอ้แพ้แล้วครับ ชนะไม่ได้ save ดีกว่า
One enemy remaining.
สวย save ไปเลยนะครับ
My ult is ready. If you need help figuring out how, just ask.
เรียบร้อย ก็ถึงเวลาต้องใช้ Mark Shot แล้วไหม ถ้าผมใช้ Mark Shot นะครับ ก็ขอให้โบกมือลาโลกขาย skill ที่ก่อน อันดับแรกนะครับ คนใช้ Mark Shot นะครับ report ที่กกี้คอนไงอะแล้ว report ไม่เป็นอะอย่างนี้หรอ report ไงวะ แล้ว report ไม่เป็นอะโทษทีเพื่อน report ไงไม่รู้โอ้โห open มันนั่งย่อๆมาไอ้เวรเอ้ย จบเลยกูเอา Mark Shot ไปสู้กับ open อ้าว
Placing swarm grenade.
เกมนี้กลายเป็นเกมมันแล้วนะครับผม เกมนี้กลายเป็นเกมมันแล้วนะครับจังหวะ นี้
I've got your trail.
เกมนี้กลายเป็นเกมมันกันแล้วนะครับจังหวะนี้เกิดการทะเลาะกันในทีมนะ ครับไม่อยากจะเชื่อเลยว่า
Last player standing.
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าตัวของ เกโกะนะครับจะทำกับเพื่อนร่วมทีมด้วยอย่างนี้โซว่าทนไม่ไหวนะครับเปิด I am the hunter นั่นคือ skill ของเขานะครับอัด ด้วยธนูแสงแฟลชของเขาซึ่งนั้นไม่สามารถฆ่าเกโกะได้เลยนะครับน่าเสียดายจริงเพราะว่าโดนเล็บขัดไว้เล็บฝั่งนั้นพยายามที่จะช่วยเกโกะเต็มที่เหมือนกับนัดกันมาแล้วนะครับเดี๋ยวมานัดกันมาจริงๆไหม กูจะเป่ามึงด้วย <laughs> นี่แหละ เอารอ ผมว่า
Time for a field test.
ขั้นรอบนี้ตังหมดก็คือหมดเลยนะผมบอกให้ โอ้โห สู้มันไม่ได้ว่ะปืนมัน150ผม140เว้ยเอ้ย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วครับเกิดการทะเลาะกันในทีมนะครับคิวจอยหมั่นไส้เกโกะครับเกโกะก็ไม่สนไม่แคร์ครับผมจะโทรเกมส่วนโซว่านะครับทำใจนะครับโซว่าเริ่มทำใจแล้วแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะปกป้องเพื่อนนะครับแต่ว่าทำยังไงก็ไม่ได้นะครับ เพราะเขามีคนเดียวที่ต้องปกป้องนะครับ
Last player standing.
ช่างเป็นเรื่องที่ยากจริง แล้วก็ทีมผมก็น่าจะแพ้ตามระเบียบนะครับนี่คือประสบการณ์ครั้งแรกของการลง rank ของผมนะครับช่างเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับ
Their death demands our attention.
ผมเริ่มมีความสุขกับการเล่นเกมนี้นิดหน่อยนะครับซึ่งมันทำให้ผม นั้นมีความสุขมากขึ้น
Scanning ahead.
ผมรู้สึกว่าการทำอย่างนี้ โอ้ shit โอ้ shit โอ้ shit กูเกือบแตก จังหวะนี้นะครับก็เป็นอะไรที่
Destroyed.
คาดเดาได้ยากนะครับ
Listening.
listening นะครับผม โอ้ shit กูหันหลังปุ๊บกูตายเลย ผมบอกแล้วนะครับว่า ulti โคโลวี่เนี่ยผมบอกเลยว่าขั้น
Shut down.
ulti ของนางสามารถล่องหนได้จะดีกว่านี้นะครับเพราะเนี่ยเขาเห็นไหมโซว่าเขาตามสบายๆเลยครับ โซว่านะครับยังมีความโกงใจกลัวว่าเกโกะจะทำอะไรนะครับเขาไม่กล้าที่จะเข้า site นะครับเพราะว่าเกโกะนั้นเป็นตัวอันตรายต่อทีมนะครับตอนนี้นะครับซึ่งโซว่าต้องแบกไว้คนเดียวแบกไว้บนหลังของเขาช่างน่าสงสารจริงๆนะครับคุณโซว่าผมไม่นึกเลยว่าคุณต้องลำบากลำบนเพื่อไอ้หนุ่มคนนี้ นะครับก็น่าสงสารกันไปนะครับ เกโกะ
Joke's over! You're dead!
อุ้ยยิงได้ไงอ่ะ
Last player standing.
ตอนนี้คือ เกโกะนะครับเขากะจะกราดคิว3คนครับโอ้โหแต่เสียดายนะฟีนิกซ์เขาเปิด ulti มานะครับ
Get him, wingman.
แกต้อง Wingman นะครับปล่อย Wingman ไป เอาเออแล้วก็จะเอกกันใน smoke นะครับช่างเป็นอะไรที่มหัศจรรย์จริงๆนะครับ แล้วก็ โคมันชื่อใครวะอ๋อ
I reckon I'll take a kipper after this.
แล้วก็เกโกะครับใกล้หัวเราะแบบสะใจออกมานะครับเดี๋ยวผมจะพากย์ให้ฟัง
I've earned it.
<laughs> เกมนี้พวกแกแพ้แล้วนี่ก็คือเสียงของเกโกะในใจนะครับช่างเป็นเสียงที่โหดร้ายจริงๆต่อทีมของเขานะครับแม่ ผมอาจจะทำอะไรผิดไปก็ได้การที่ผมกด rank มาครั้งแรกแต่ผมเจอทีมแบบนี้แต่ผมรู้สึกว่าไม่เอาหน้าไม่เอาหน้าไม่เอาหน้าทำไมกันนะทำไมกัน ฉันรู้สึกว่าฉันแพ้แล้ว
Hold them to their grave! Nothing there.
Nothing there กูไปละ ulti กูไม่
Barrier deployed.
หวยก่อน
Sound sensor enemy spotted mid. No
One enemy remaining.
ฝาเข้าไปนะครับ
Three.
โดนนะครับโดนหนึ่งนั่งหนึ่งนะครับเอานี่ของเพื่อนเราชิบหายแล้ว โอ้ชิตแม่งเอ้ยใครปาระเบิดมามองกี้มองไม่เห็น ตอนนี้ก็ชนะมาได้ครับ แบบ
That's right, you tell him.
มหัศจรรย์มากครับเกโกะเขาอาจจะกลับตัวกลับใจแล้วก็ได้
We do what we do,
กลับตัวกลับใจมาร่วมทีมเราเพื่อฝ่าฟันไปด้วยกันเพื่อที่จะชนะไปด้วยกันนะครับช่างเป็นภาพที่สวยงามนะน้ำตาผมนี่ไหลออกมาเลย
get back to chilling.
โอ้โห
Oh.
กูรีบเล็งยิงกันไปมุมมันสวยกว่านะครับ โอ้ what ยิงได้ไงวะ คิวจอยยิงได้ยังไงไม่รู้นะครับเมื่อกี้ โอ้ โห
Nature girl down.
การสะบัดเมาส์ของเขาทำให้เขายิงได้แต่กูยิงไม่ได้คืออย่างวะ จังหวะนี้นะครับ จังหวะนี้ก็เหลือแค่ฝั่งนั้นเหลือโคโรวี่กับเฟดนะครับช่างเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยครับซึ่งเป็นที่1กับที่2ฝั่งเขา ไม่รู้ว่าทีมของเรานั้นที่เหลือ4 คนจะสามารถชนะกันได้หรือเปล่าความสามัคคีนั้นอาจจะทำให้มีแรงกำลังใจนะครับมิตรภาพพลังของมิตรภาพอาจจะพาพวกเขาผ่านไปได้นะครับจังหวะนี้ก็เหลือแค่เฟดคนเดียวนะครับเฟดคนเดียวให้ผมคิดว่าเขาอาจจะอยู่ใน
One enemy remaining.
site B ก็เป็นได้อาจจะแอบอยู่นิดๆหน่อยๆก็ไปได้นะครับ ตอนนี้นะครับเกโกะได้ทำการล่อเฟดมาที่ B นะครับเอ้ยที่ A นะครับขออนุญาตที่พูดผิดนะครับตอนนี้ได้รอมาที่
30 seconds left.
A แล้วนะครับเกโกะแต่ตอนนี้เรายังตามหาตัวเฟดไม่เจอนะครับซึ่งเฟดอาจจะอยู่ด้านหลังครับ การ jump scare ครั้งนี้
You made a mess of yourself.
ทำให้โคโรวี่นั้นไม่ประมาทอีกต่อไปและยิงเข้าหัวเฟดไปอย่างเป๊ะ
They demand a fight.
เกมนี้สนุกมากเลยนะครับลง rank ครั้งแรกก็เจอประสบการณ์ครบถ้วนนะครับมีทั้งดราม่าเสียน้ำตารวมถึงความโกรธความเกรี้ยวแอคชั่นนะครับแล้วก็มี love comedy ด้วยนะครับโอ้โหแล้วก็มี comedy ครับโอ้โหมีหลายอย่างมากเลยครับเป็นหนังรวมม้วนที่ดีจริงๆนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำได้ไงเหมือนกันนะครับ
Listening. Listening.
ฝากไว้ก่อนเลยนะครับ
Placing
ตอนนี้ครับผมกำลังจะตามโคโรวี่ไปนะครับไม่รู้ว่าเธอจะทำได้หรือเปล่า
Throwing net.
ตามไปก่อนนะครับจังหวะนี้ ขออนุญาตเปลี่ยนแม็กนะครับ
Placing swarm blocking movement.
ไอ้ใครผลักกู
Bomb grenade out.
ตอนนี้โคโรวี่นะครับได้ทำการผลักผมออกมานิดหน่อยนะครับตอนนี้ผมพลาด skill ผิดไปนะครับทำให้ตอนนี้เกิดอาการแย่นะครับอาจจะไปเหลือช่องเดินก็ได้นะครับ
Initiate.
มาช่วย
Reloading. Placing swarm grenade. Spike carrier down.
Spike down mid.
Sensor down. Sensor down.
Sensor down กูรู้แล้ว
Enemy spotted mid.
เอาเป็นว่าผมรอให้เขาก่อนนะครับแล้วเราก็เปลี่ยนตัวครับ เปลี่ยนตัวคิวจอยไปลุยต่อนะครับแล้วผมก็จะเข้าไป snap ให้เธอนะครับเออ
30 seconds left. 10 seconds left.
What the fuck เฮ้ยเชี่ยมายิงกูโดนได้ไงวะโคตรฟุกเลย ตึงไว้ใครไม่รู้
No charges. Listening. Sensor destroyed.
ชิบหายแล้ว ตอนนี้เราก็ถอยหลังก่อนถอยหลังก่อนนะครับ
Barrier deployed.
แล้วก็ปิด barrier at point ไว้ โอ้โห shit มันยิงเข้าหัวกู แต่กูยิงเข้าขามันอย่างเดียวเลย โซว่าตอนนี้นะครับโซว่าเขาเหมือนจะหัวร้อนหรือยังไงไม่รู้นะครับทำให้ตัวเขาตอนนี้ไม่ได้อยู่ในเกมนะครับกลายเป็นว่าโซว่านั้น AFK ต้องฝากความหวังไว้ที่เกโกะแล้วก็ตัวของ
Power's out.
JQ Joy นะครับ ซึ่งนั่นเป็นอะไรที่ยากมากนะครับ
Dizzy's up. My wingman's down.
ตอนนี้นะครับแย่แล้วครับ คิวจอยต้องหาวิธีมาช่วยเกโกะให้ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เธอบาดเจ็บหนักมากครับคิวจอยตอนนี้บาดเจ็บหนักมากครับ แต่ตัวของเกโกะนั้นก็ลำบากเหมือนกันครับ ตอนนี้ครับ
Last player standing.
โอ้แย่นะครับ ก็คงจบด้วยสวัสดิภาพที่แสนดีนะครับโซว่าเขา AFK นะครับ ก็ทำให้แมตช์นี้เราแพ้ไปครับ
Switching sides.
ฝั่งตรงข้ามเหมือนจะไม่ยอมนะครับ ฝั่งตรงข้ามบอกว่าแมตช์นี้พวกเราต้องชนะ พวกแกไม่มีสิทธิ์ที่จะชนะหรอกไอ้น้อง ซึ่งทำให้ผมนั้นหมั่นไส้ตัวพวกเขามากว่าเสมอมันก็คือมิตรภาพหรือเปล่านะ แต่ว่าพวกเขานั้นไม่รับมิตรภาพจากผม
Sound sensor up.
และเพื่อนๆผม ผมก็เลยคิด ว่า
Sound sensor up.
คราวนี้แหละ กูไม่ไว้หน้าพวกมึงแล้วไอ้เวร เวรกรรม
Blocking movement.
Blocking movement เอ้า what the fuck กูเดินออกมากูฆ่าได้เฉยเลย
Player standing.
ไอ้เวรเฮ้ยโอ้โหไม่ตายโดนหัว133ยังไม่ตายเลยเนี่ยเอาเป็นว่า ผมไม่รู้ว่าตอนนี้จะชนะตอนไหนนะครับ เพราะว่าต้องเสมอแล้วนะครับ
Switching sides.
เสมอเถอะ เสมอเถอะครับ ผมเหนื่อยแล้ว ผมอยากจะปิดคลิปแล้ว วันนี้อุตส่าห์จะมาถ่ายสัก3แมตช์นะครับ เสียดายผมต้องหาสัก2แมตช์ให้พวกคุณนะครับ เพราะว่าแมตช์เหี้ยนี่มันยาวมาก
Hello, it's me. I live across the street. I can't believe we finally get to meet. It's hard for me, I'm just a weirdo kid. But hopefully, you're gonna talk to me. Sitting on the porch, wonder where you are now. Sipping cherry coke, hoping that you'll come around. One more cigarette, dreaming of Hollywood lights. Trying not to fail, but the night just felt so damn right. We were laying on the bedroom floor, young and reckless, together once more. Take my hand, we're unstoppable. Follow me, I'll make it better. Promise me we'll last forever.